อุ้ยวันนี้มีข่าวอะไรอัปเดตมากวะแก
ล่าสุดอ่ะเหมือนเห็นยายแพรวอ่ะจะซื้อกระเป๋ามาใหม่นะ
ซื้อใหม่อีกแล้วเหรอ โอ้ยกระเป๋าเต็มบ้านแล้วมั้งไงเนี่ย
ลายนั้นรวยจะตาย
ฉันไม่ชอบนี่ ฉันไม่ชอบอ่ะ บางทีก็ดูรวยเกินไปดูอวดเนาะ
อืม
เฮ้ยพวกแกขอนั่งเลยดี นั่งดิ นั่งเลย
อุ๊ยกระเป๋าสวยจัง
พ่อกับแม่ซื้อให้ตอนไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะ อืม นี่แกรู้ป่ะ ฉันก็มีนะแบรนด์เนมอ่ะ ฉันมีอยู่ใบหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่ยี่ห้อนี้หรอก น่าจะแบบเก็บไว้ในตู้อ่ะ
เหรอ อืมแต่ฉันว่ายี่ห้อนี้อ่ะดูหนังเนื้อผ้ามันดีมากเลยนะดูรอยเย็บสิฉันว่าน่าจะแพงมากแน่เลยแพงกว่าของแกมากแน่เลย
ฉันก็ไม่รู้สินะ เดี๋ยวก็รอดูแล้วกัน ฉันมีอยู่ที่บ้านอ่ะ ยังไม่ได้เอามา เดี๋ยวพุธหน้าฉันเอามาให้ดูเนาะ
อืม อิจฉาจังเลยเนี่ยพ่อแม่พาไปต่างประเทศได้กระเป๋าใหม่ด้วย เฮ้อออดดังแล้วไปเข้าเรียนกันเถอะพวกเธอ นั่งตรงนี้ร้อนเดี๋ยวอาจารย์ด่าเอานะ แล้วยายมิวไม่ไปเหรอ
ไม่เอาอ่ะ ยังไม่อยากไป ไปก่อนเลยเดี๋ยว
ตามมาแล้วกันนะ
โอเค
ถ้าแพรวมีได้ ฉันก็ต้องมีได้สิ
ฉันกลุ่มเหรอ แพลซื้อกระเป๋ามาใหม่ อีกแล้วเหรอ ไปฝรั่งเศสมานี่ต้องช็อปกลับมาขนาดนี้เลยปะ นี่มันกระเป๋าหนังอย่างดีเลยปะวะเนี่ย อยากได้มั่งจัง แต่ว่า ตังกินข้าวยังแทบไม่มีเลย แต่ว่ามันมีร้านกระเป๋ามือสองอยู่ อืม เอฟกระเป๋าไปแล้ว เราจะหาตังค์จากไหนมาจ่ายค่ากระเป๋าวะเนี่ยอืม นึกออกแล้ว แม่อยู่ไหมคะ เส้นเดียวมันจะพอปะวะ พอไหม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มาจำนำอะไรดีคะ
จำนำทองค่ะเจ๊หนูมีประมาณนี้แต่ไม่ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ค่ะ
อ๋อเป็นสร้อยทองนะคะราคาเท่าไหร่คะ
น้ำหนักประมาณหนึ่งบาทอะค่ะ
อ๋อน้ำหนักหนึ่งบาทนะคะตอนนี้ราคาตลาดหนึ่งบาทได้อยู่ที่สี่หมื่นสี่นะคะแต่ว่า เอ่อเจ๊สามารถให้ได้แค่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของราคาตลาดนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ได้สามหมื่นแปดร้อยบาทค่ะราคาดอกเบี้ยหนึ่งเดือน คือหนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็คือว่า
ค่ะ
จะจ่ายดอกเบี้ยเดือนละสามร้อยแปดสิบห้าบาทค่ะ โอ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเซ็นสัญญานะคะรบกวนขอบัตรประจำตัวประชาชนด้วยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ตั๋วจำนำนะคะ ถ้าสมมติว่า จะมาถ่ายก็นำตั๋วจำนำมานะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
เงินหนูอะค่ะเจ๊
นี่ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ตัวนับก่อนนะคะ
น่าจะครบแล้วค่ะเจ๊
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ มีตังค์ไปซื้อกระเป๋าเลยเว้ย สบายใจ
แต่ว่าเพิ่งออกใบใหม่มา ยังไม่อยากได้ตอนนี้ อ๋อ พูดถึงกระเป๋าแล้วฉันเห็นว่ายายมิวอ่ะจะเอากระเป๋ามาอวดนะวันเนี้ย
เออใช่ลืมเลย คิดว่าจะมีจริงปะ
แกว่า ฉันว่าก็คงมีแหละ แต่คงจะเป็นแบบก๊อปเกรดเอมาจากตลาดสำเพ็งนี้ อ้าวยายมิวมาแล้ว
สวัสดีว่าไงทำอะไรกันอยู่แก
นั่งคุยอะไรไปเรื่อยอ่ะ อุ้ยกระเป๋าสวยจังเลยอ่ะ
แน่นอนฉันสั่งของแท้มาเลยนะจ๊ะ
หนังเงาวิบวับเลยอะอยากได้อ่ะ ใบละเท่าไหร่เนี่ย
ก็ไม่แพงเท่าไหร่หรอก
อืมฉันว่านะ ต้องแพงกว่าของยายแพรวแน่เลยเนี่ย ดูดีกว่าของแกอีกนะเนี่ย ดูสิ เงาวิบวับเลยอะ
แกก็อย่าพูดแบบนั้นไปสิ
แหม ฉันอยากได้บ้างจัง เอาเงินจากไหนมาซื้อเนี่ย
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววะ วันนี้วันที่ห้า กูต้องจ่ายค่าห้องแล้วนี่ โห ทั้งค่าห้อง ค่ารถ เอาตังค์ที่ไหนไปจ่ายวะ กูต้องไปเอาทองไปจำนำ แน่นอน เอ้า ทองกูหายไปไหนวะ ทำไมเหลือแต่แหวนอ่ะ เอ้า กระปุกทองกูหาย อยู่กับลูกกูเหรอ มิว
ค่ะแม่
เห็นทองแม่ปะ
ไม่เห็นนะคะมีอะไรหรือเปล่าแม่
แม่จะเอาทองไปจำนำมาจ่ายค่าบ้านอ่ะลูก
แล้วคะ
แม่ไม่มีตังค์ไง
แล้วเกี่ยวอะไรกับหนูอะแม่มันห้องแม่ไม่ใช่ห้องมิว
อันนี้คืออะไรอ่ะ กระเป๋า
คืออะไรอะ
ใบใหม่เหรอ
มันอยู่ในลิ้นชักมิวตั้งนานแล้วค่ะแม่
ทำไมแม่ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
อย่ามายุ่งกับกระเป๋ามิว
เอาทองแม่ไปจำนำเหรอ
แล้วไงอะแม่ทำไมก็แค่ทองนิดเดียวขอหน่อยไม่ได้หรือไง
รู้ไหมจะไม่มีบ้านอยู่แล้วนะ รีบเอากระเป๋าไปขายนะ แล้วก็เอาเงินมาให้แม่ แม่จะไปจ่ายค่าเช่าบ้าน
สงสัยต้องเอาไปขายจริงๆแล้วมั้งถ้าไม่เอาไปขายก็คงจะไม่มีบ้านอยู่ โอ๊ย แม่ มิวเอาตังค์มาคืน
เอากระเป๋าไปขายแล้วเหรอ
ใช่มิวเอากระเป๋าไปขายแล้ว เอาตังค์มาคืนแม่ไงเอาไปจ่ายค่าบ้าน
ดีแล้วลูก ทีหลังอยากได้อะไรก็บอกแม่นะ
หนูก็แค่อยากมีเหมือนแพลวอะแม่
ไม่ต้องขโมยแม่ อืม ต่อไปอยากได้อะไรก็บอกแม่ เดี๋ยวแม่ซื้อให้ โอเคไหม
โอเคค่ะ